สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ เป็นบ้านไม้สองชั้นนั่นเองนะคะทุกท่าน บนพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ หน้าแปลงกว้างถึง ยี่สิบห้า เมตรเลยนะคะ ราคา ห้าล้านสองแสนสองหมื่น บาท ต่อรองได้ค่ะทุกท่าน ค่าโอนเจ้าของออกให้ทั้งหมดนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ติดวัดตำหนัก ติดหมู่บ้านแกรนด์วิว เข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยกันค่ะ อยู่ที่ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้แม็คโคร อยู่ใกล้หางดง อยู่ใกล้บิ๊กซีหางดงค่ะ บ้านพร้อมเข้าพักอาศัยนะคะ อยู่ใกล้สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะทุกท่าน คมนาคมสะดวกสบายนะคะ และมีสาธารณูปโภคครบครันเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตารางวาพร้อมบ้าน เป็นบ้านสองชั้นนะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ ท่านใดที่สนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ